ผมว่าหลักๆเลยของการจัดบ้านเนี่ยนอกจากให้ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นในแง่ของความปลอดภัยก็คืออยากจะป้องกันเรื่องของการหกล้มนะครับงั้นรายละเอียดหลักๆก็จะอยู่ที่เรื่องของพวกราวจับการใช้เฟอร์นิเจอร์ที่มันมั่นคงแข็งแรงสามารถยึดเกาะยืนเดินได้ง่ายแล้วก็พื้นก็ต้องหลีกเลี่ยงพวกที่มันมีขั้นมีของวางเกะกะต่างๆนะครับพรมยิงพรมเนี่ยไม่ค่อยอยากให้ใช้เท่าไหร่หรือถ้าใช้ก็ต้องเป็นแบบที่มันติดแน่นกับพื้นเพราะเป็นจุดที่คนสะดุดกันเยอะนะครับสำคัญอีกเรื่องคือเรื่องของแสงไฟที่ต้องพอเหมาะนะครับอยู่ในมุมที่เหมาะสมสวิตช์เปิดปิดไฟควรจะเปิดปิดได้ง่ายจากหลายๆจุดในบ้านไม่ใช่ว่าเดินขึ้นบันไดไปแล้วถ้าเกิดจะปิดไฟต้องกดจากข้างล่างถ้าปิดจากข้างล่างเอาต้องเดินขึ้นบันไดในความมืดอันนี้ก็ไม่เหมาะสมนะครับ